Hi everyone, welcome to English class with Teacher A. สวัสดีนักเรียนชั้นป .1 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็เป็นการเรียนออนไลน์วันแรกสำหรับวิชาครูเอนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะเรียนนะคะ เรามาทำความรู้จักกับครูก่อนนะคะ ครูชื่อครูประภัสสรเรืองวงธรรมนะคะ หรือจะเรียกสั้นๆว่าครูเอนะคะ ครูเอสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ และก็ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะ เฉพาะบางห้องนะคะ ก็ครูเอสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษหรือ English 2 นะคะ ก็วันนี้ก็เป็นการเรียนออนไลน์วันแรกนะคะสำหรับวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ก่อนอื่นเลยที่เราจะเรียนนะคะ เรามาทำความรู้จักแล้วก็ดูว่าจุดประสงค์ที่เราจะเรียนรู้มีอะไรกันบ้างนะคะ เราไปดูกันเลยเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ จุดประสงค์ของการเรียนรู้ในไปงานหรือว่าที่งานที่ครูมอบหมายนักเรียนได้ทำนะคะ จากแบบฝึกหัดที่ส่งไปให้กับทางบ้านนะคะ 1 นะคะ นักเรียนบอกคำศัพท์และสะกดคำศัพท์ที่ใช้กล่าวทักทายและให้ข้อมูลเกี่ยวกับตนเองสั้นๆง่ายๆได้นะคะแล้วก็2นะคะ นักเรียนกล่าวทักทายเพื่อนใหม่ และแนะนำตนเองสั้นๆง่ายๆได้นะคะ 3. การนักเรียนเห็นข้อดีของการรู้จักทักทายให้ข้อมูลสั้นๆง่ายๆเกี่ยวกับตนเองตามวัฒนธรรมของเจ้าของภาษานะคะ ก่อนอื่นที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนนะคะ เรามาทบทวน A ถึง Z กันก่อนนะคะ เรามาดูคลิปกันเลยค่ะ เลย
A, A, apple. B, B, ball. C, C, cat. D, D, dog. E, E, elephant. F, F, fish. G, G, gun. H, H, hat.
I, I, igloo. J, J, juice. K, K, key. L, L, lion. M, M, man. N, N, no. O, O, orange. P, P, pig. Q, Q, queen. R, R, rabbit. S, S, sun. T, T, truck. U, A, umbrella. V, V, van. W, W, watch. X, S, xylophone. Y, Y, yes. Z, Z, zebra. เรามาอ่านกันอีกรอบหนึ่งนะครับ A, A, apple. B, B, ball. C, C, cat. D, D, dog. E, E, elephant. F, F, fish. G, G, gun. H, H, hat. I, I, igloo. J, J, juice. K, K, key. L, L, lion. M, M, man. N, N, no. O, O, orange. P, P, pig. Q, Q, queen.
R, R, rabbit. S, S, sun. T, T, truck. U, A, umbrella. V, V, van. W, W, watch. X, S, xylophone. Y, Y, yes. Z, Z, zebra.
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน หลังจากที่ดูคลิปแล้วก็พอจะจำได้นะคะว่า A ถึง Z เขียนยังไง แล้วก็ มีทั้งหมดกี่ตัวนะคะ มีตัวอะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ วันนี้เราจะเรียนเนื้อหาเกี่ยวกับการทักทายนะคะ ในประโยคภาษาอังกฤษแบบสั้นๆนะคะ ก็จะเป็นการทักทายภาษาอังกฤษเรียกว่า greeting นะคะ Greeting หมายถึงการทักทายนะคะ จุดเริ่มต้นของการสนทนาเลยนะคะ มักจะเริ่มจากการทักทายกันเป็นลำดับแรกนะคะ เพราะถือเป็นธรรมเนียมพฤติกรรม ประพฤติปฏิบัติกันมานานนะคะ ซึ่งคนที่เราพบอาจจะเป็นคนที่เรารู้จัก หรือไม่รู้จักกันมาก่อนนะคะ เพื่อเป็นการแสดงออกถึงพฤติกรรม การมีมารยาท และมีอัธยาศัยที่ดี เราสามารถแบ่งคำกล่าวทักทายกันเป็น2แบบ คือแบบไม่กำหนดช่วงเวลา และแบบกำหนดช่วงเวลานะคะ แต่ในเนื้อหาของครูเอ วันนี้ครูเอจะมา สอนแบบ กำหนดแบบ เป็นช่วงเวลานะคะ แบบสั้นๆง่ายๆให้นักเรียนได้มาเรียนกันก่อนนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าจะมีคำอะไรบ้างนะคะ มาดูคำแรกนะคะ คำแรก คำที่สองก็จะมีคำคล้ายๆกันนะคะ 3 4 5นักเรียนมาดูคำแรกนะคะ ตรงที่เป็นเลข1นะคะ เลข1นะคะ ให้ออกเสียงตามครูเอได้เลยนะคะ อ่านว่า hello hello สวัสดี ใช้ทักทายกับคนที่ไม่สนิทนะคะ คำต่อไปนะคะ คำที่สอง hi hi สวัสดี ใช้ทักทายกับคนที่สนิทนะคะ อย่างเหมือนตอนแรกเลยคำที่สองนะคะที่ ครูเอทักทายนักเรียนนะคะ ครูเอใช้คำว่า hi นะคะ เพราะว่าครูเอทักทายกับนักเรียนเพื่อสร้างความสนิทสนมซึ่งกันและกันนะคะ ก่อนเข้าสู่บทเรียนนั่นเองนะคะครูเอก็เลยบอกว่า hi everyone นะคะ ก็เลยใช้คำว่า hi นะคะ เพื่อใช้ทักทายกับคนที่สนิทนั่นเองนะคะต่อไปเรามาดูคำที่3นะคะ คำที่3อ่านว่า good morning good morning แปลว่าสวัสดีตอนเช้านั่นเองนะคะ หรือว่าอรุณสวัสดิ์นะคะ สวัสดีตอนเช้าเราใช้ในช่วงตอนเช้านะคะ เวลาเราตื่นนอนแล้วเราทำธุระส่วนตัวเสร็จ เราก็จะมาใช้คำนี้นะคะ นักเรียนสามารถใช้กับ คุณพ่อคุณแม่ หรือใครก็ตามนะคะ ที่นักเรียนเห็นในตอนเช้านะคะ นักเรียนสามารถบอกว่า good morning นะคะ แม้แต่ตอนที่นักเรียน ไปโรงเรียน ไปเจอเพื่อนนะคะ หรือเจอคุณครูนะคะ นักเรียนก็บอกว่า good morning teacher good morning friends ก็ได้นะคะ นักเรียนสามารถพูดคำเหล่านี้ได้เลยนะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 4 นะคะ ข้อที่ 4 อ่านว่า good afternoon good afternoon แปลว่า สวัสดีตอนบ่ายนั่นเองนะคะ พอเราสวัสดีช่วงเช้าแล้ว ก็ต้องมีช่วงบ่ายนะคะ ต่อไปข้อที่ 5 นะคะ นักเรียนมาดูข้อที่ 5 ข้อที่ 5 นะคะ ก็จะเป็น good evening good evening แปลว่า สวัสดีตอนเย็นนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นในช่วงเวลาตอนเย็นนะคะ ตอนเย็นพอ นักเรียนเลิกเรียนใช่ไหมคะ นักเรียนกลับถึงบ้าน นักเรียนก็สามารถ คุยหรือทักทายผู้ปกครองในภาษาอังกฤษได้เลยนะคะ ก็บอกว่า สวัสดีตอนเย็น good evening ก็ได้นะคะ นักเรียนสามารถใช้คำเหล่านี้ในการทักทายหรือใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะคะ ต่อไปเราจะมาทบทวนกันอีกรอบนะคะ นักเรียนสามารถพูดตามครูเอแล้วก็ดูความหมายไปด้วยเลยนะคะ Hello Hello สวัสดี ใช้ทักทายกับคนไม่สนิทนะคะ Hi Hi สวัสดีเหมือนกันนะคะ แต่ใช้ทักทายกับคนที่สนิทนั่นเองนะคะต่อมาคำที่ 3 นะคะ Good morning Good morning สวัสดีตอนเช้าหรืออรุณสวัสดิ์นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ Good afternoon Good afternoon สวัสดีตอนบ่ายนั่นเองนะคะ Good afternoon สวัสดีตอนบ่ายก็คือเวลานักเรียนบอกชั้นในช่วงบ่ายนะคะ นักเรียนก็จะบอกว่า Good afternoon teacher นะคะ ก็จะบอกว่าสวัสดีตอนบ่ายค่ะคุณครูแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราตอนเปิดเทอมนะคะ ครูเอจะทบทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับการพูดทักทายตามช่วงเวลาต่างๆนะคะ ต่อไปสุดท้ายเลยค่ะ Good evening Good evening แปลว่าสวัสดีตอนเย็นนั่นเองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน ยากไหมคะ นักเรียนสามารถพูดตามครูเอและถ้านักเรียนไม่ทันนะคะ นักเรียนสามารถกลับไปดูคลิปซ้ำหลายๆรอบได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะมาดูถึงการมอบหมายงานนะคะ การมอบหมายงานนะคะ ในวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะครูเอจะให้ทำเขียน1นะคะ ให้นักเรียนคัดประโยคทักทายตามรอยปะนะคะ 2 จับคู่ประโยคทักทายกับภาพให้ถูกต้อง พร้อมทั้งระบายสีให้สวยงามนะคะ ก็มีหน้าไหนบ้างนะคะ นักเรียนก็มาดูกันเลยค่ะ นี่นะคะมันจะมีแผ่นงานที่ 1 ก็คือเป็นงานที่ 1 นะคะ 1 แล้วก็ 2 ที่ครูเอเขียนเลขไว้ให้เป็นสีแดงอะค่ะ ก็อันที่ 1 ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ นักเรียนก็ฝึกเขียนทับตามรอยปะ แล้วก็อ่านคำศัพท์ทีละคำนะคะคำศัพท์แรกนะคะ เดี๋ยวครูเอจะบอกว่าคำศัพท์แรกก็อ่านเป็น hello คำศัพท์ที่ 2 ก็เป็น good morning นะคะ สวัสดีเช้า อันที่ 3 good afternoon สวัสดีตอนบ่ายนะคะอันสุดท้ายก็จะเป็น good evening นะคะ ก็จะเป็นสวัสดีตอนเย็นนั่นเองนะคะ ก็นักเรียนก็สามารถเขียนตามรอยปะนี้ได้เลยนะคะ พอเสร็จอันแรกนะคะ นักเรียนก็มาเขียนตามรอยปะอันที่ 2 นะคะ อันที่ 2 นี้ก็จะมี good night เพิ่มมาอันหนึ่งนะคะ ที่ครูเอขีดนะคะ เห็นไหมคะขีดสีแดงที่ครูเอขีดให้ก็จะมีรูปภาพเห็นไหมคะ ตรงที่ไก่ขันนะคะ ตรงที่มีน้องไก่ด้วยเห็นไหมคะก็มี good morning หนึ่งภาพแรกเลยนะคะ เดี๋ยวครูเอจะมาภาพแรก good morning ภาพที่2เป็น good afternoon ข้อ3เป็น good evening ข้อ4เป็น good night นะคะคำที่ครูเอขีดให้เป็น2เส้นนี้นะคะคำที่4เลย ก็จะมีคำเพิ่มขึ้นมาอีกก็จะเป็น good night นะคะ good night นักเรียนสามารถพูดตามครูเอได้เลยนะคะ good night good night แปลว่าอะไรนะคะนักเรียนคนไหนตอบได้บ้างเอ่ย ตอบได้ไหมคะ good night นักเรียนก่อนนอนต้องบอกก่อนเลยว่าต้องบอกกับแม่ก่อนเลย หรือว่าบอกกับพ่อว่าอย่างไงคะถ้านักเรียนคนไหนที่จำได้นะคะ ก็จะคำนี้ก็ good night แปลว่าสวัสดี ตอนกลางคืนหรือราตรีสวัสดิ์นั่นเองนะคะ ปกติเราจะใช้คำว่าราตรีสวัสดิ์นะคะ เราก็จะมีคำนี้เพิ่มมาให้อีกหนึ่งคำ นักเรียนก็เขียนตามทับตามรอยปะได้เลยนะคะต่อไปเราจะมาดูใบงานสุดท้ายนะคะนักเรียนเห็นไหมคะใบงานสุดท้ายบอกว่า read and match ก็คือว่าให้นักเรียนนะคะประโยคทักทายเหล่านี้ ประโยคมันจะมีรูปภาพฝั่งซ้ายมือนะคะของครูนะคะ แล้วก็เป็นประโยคฝั่งขวามือครูนะคะ ก็ให้นักเรียนจับคู่กับประโยคเอาภาพนี้จับคู่กับประโยคนะคะ นักเรียนก็ลองทำดูนะคะ ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาทบทวนและมาเฉลยต่อในชั่วโมงต่อไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูเอก็ไม่ได้มีไปงานอะไรมากนะคะ นักเรียนก็ทบทวน A ถึง Z ให้ได้นะคะ แล้วก็มาดูประโยคการทักทายในประโยคสั้น มาใช้ในชีวิตประจำวันว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็ฝึกพูดตามครูนะคะ ในตามที่ในคลิปที่ครูเอได้สอนไปนะคะ แล้วก็ดูประโยคตัวอย่างว่าแปลว่าอะไรนะคะ นักเรียนก็สามารถทำใบงานได้ แต่ถ้าคนไหนที่ทำไม่ได้จริงๆไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปครูเอจะมาสอนนะคะ แล้วก็จะมาเฉลยให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้คลิปก็จบ คลิปการสอนก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ต่อไปนักเรียนก็ถ้าคนไหนที่นักเรียนไม่เข้าใจ หรือ ทำใบงานไม่ได้นะคะ นักเรียนสามารถติดต่อครูเอโดยตรงได้เลยนะคะ หรือว่าจะมา add LINE ID ครูเอได้เลยนะคะ ก็ตามด้วย AA แล้วก็ underscore แล้วก็ใจดีนะคะนักเรียนก็ add เข้ามาหาครูเอแล้วก็ถามครูเอโดยตรงได้เลยนะคะ ข้อไหนไม่เข้าใจอันไหนก็ถามได้เลยนะคะ ก็สำหรับการเรียนออนไลน์วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะครูเอก็ขอเน้นย้ำอีกทีนึงนะคะว่าการทำงานนะคะ นักเรียนทำภายในชั่วโมง ถ้าทำไม่เสร็จจริงๆ นักเรียนสามารถทำต่อใน เวลาที่นักเรียนว่าง หรือว่าในวันเสาร์วันหยุดวันเสาร์วันอาทิตย์ได้นะคะหรือในเวลาที่นักเรียนว่างจริงๆ แล้วค่อยมาทำต่อได้นะคะ ถ้าทำไม่เสร็จ ในชั่วโมงนะคะ แล้วก็การส่งงานนักเรียนก็สามารถส่งงานครูเอได้ ตอนเปิดภาคเรียนนะคะ หรือว่าตอนเปิดเทอม วันแรกเลยนะคะ ทำให้เสร็จมีระยะเวลาให้ทำนะคะทำให้เสร็จแล้วก็เอามาส่งให้ครูนะคะครูจะเช็คให้แล้วก็ตรวจแล้วก็ให้คะแนนนะคะ ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Have a good day.